ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub จุดหมายที่คุณวางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึกและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปชมการรีวิวอย่างละเอียดของเครื่องบินขับไล่โจมตีภาคพื้นดินรุ่น สองพันยี่สิบห้า Russian Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม ซึ่งขึ้นชื่อในด้านความทนทานการอัปเกรดที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลัง Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม รุ่นใหม่นี้ถือเป็นวิวัฒนาการล่าสุดของตระกูลเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีชื่อเสียงของรัสเซียออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการรบภาคพื้นดินและปฏิบัติภารกิจโจมตีแบบแม่นยำในทุกสภาพแวดล้อมการรบที่ท้าทายที่สุด Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการปรับปรุงทางเทคโนโลยีอย่างมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้มันเป็นกำลังรบที่น่าเกรงขามในสนามรบ เครื่องบินลำนี้ติดตั้งชุดอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัยซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเล็งเป้าหมายและการรับรู้สถานการณ์ห้องนักบินได้รับการติดตั้งจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit สมัยใหม่ที่ช่วยให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบิน ระบบอาวุธและข้อมูลนำทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการพัฒนาจอแสดงผลแบบ Head-Up Display เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยและลดภาระของนักบินระหว่างปฏิบัติภารกิจสำคัญ Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์เทอร์โบฟานที่เชื่อถือได้และทรงพลังจำนวน สอง เครื่อง ซึ่งให้แรงขับที่ยอดเยี่ยมทั้งสำหรับการโจมตีความเร็วสูงและการบินในความเร็วต่ำเพื่อการรบในระยะประชิดโครงสร้างที่เสริมความแข็งแกร่งและเกราะป้องกันช่วยให้ทนทานต่อการโจมตีจากภาคพื้น ซึ่งเป็นจุดเด่นของตระกูล Su ยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังเพิ่มความอยู่รอดด้วยระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่สามารถรบกวนหรือหลอกลวงเรดาร์และระบบขีปนาวุธของศัตรูได้ ในด้านอาวุธ Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงต่อภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นจรวดนำวิถีและปืนใหญ่อากาศขนาด สามสิบ มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่บนลำตัว อาวุธเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของภารกิจไม่ว่าจะเป็นการทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันสูง การสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน หรือการทำลายฐานป้องกันของข้าศึก จุดแข็งของเครื่องบินยังรวมถึงความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้หลากหลายและเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็วระหว่างการรบ จุดเด่นอีกอย่างของ Su ยี่สิบห้า ที เอ็ม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบเล็งเป้าหมายและตรวจการที่ทันสมัย ซึ่งประกอบด้วยกล้องถ่ายภาพความร้อน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และตัวรับสัญญาณเตือนเรดาร์ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ ระบบนำทางที่ได้รับการปรับปรุงยังสนับสนุนการวางแผนเส้นทางและปฏิบัติภารกิจได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้สัญญาณ จี พี เอส ได้ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรบสมัยใหม่ การออกแบบภายนอกของ Su-25TM ยังคงรักษาความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมแต่มีการปรับปรุงทางอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ระบบล้อถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อให้สามารถปฏิบัติการบนสนามบินที่ไม่ได้รับการเตรียมการหรือพื้นที่ขรุขระได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อปฏิบัติการใกล้แนวหน้า การออกแบบที่เน้นการบำรุงรักษาง่ายทำให้เครื่องบินสามารถซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็วและกลับเข้าสู่ภารกิจได้ทันที ลดเวลาที่ต้องหยุดทำงานลงอย่างมากระหว่างการรบที่เข้มข้น โดยสรุป Su-25TM รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นผลงานวิศวกรรมของรัสเซียที่เน้นความทนทาน
ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวล่าสุดและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกแห่งการบินและเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่
ความ เรียบง่ายและประสิทธิภาพในการรบมันสามารถผสานจุดเด่นของการออกแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว ทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการปฏิบัติภาร
วันนี้เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะนำเสนอรีวิวเชิง